การทำฟาร์มละมั่งมองโกเลียขนาดใหญ่กลายเป็นอุตสาหกรรมหลักในหนานเจียงของมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรในท้องถิ่นกว่า 30,000 คน คนละกว่า 5,000 หยวนหรือ 25,000 บาท แต่การทำฟาร์มละมั่งยังมีข้อจำกัดหลายอย่างที่ต้องเอาชนะ
长期零散养
รองผู้อำนวยการสำนักเกษตรและกิจการชนบทหนานเจียงบอกว่าเพื่อยกระดับคุณภาพการทำฟาร์มและเพิ่มกำลังการผลิต
蛋规模很小，专业化水。
ทางการหนานเจียงได้เริ่มใช้แผนเพิ่มมูลค่าละมั่งมองโกเลียแห่งหนานเจียง ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว โดยมีการปรับปรุงพันธุ์ละมั่ง สร้างแบรนด์เพื่อเพิ่มมูลค่า ล่าสุดยังมีการสร้างโรงงานเพื่อส่งออกผลิตภัณฑ์จากละมั่งไปยังสหภาพยุโรปด้วย นอกจากนี้ รัฐบาลท้องถิ่นยังมีนโยบายให้จัดตั้งฟาร์มที่ได้มาตรฐานหลายร้อยแห่ง ร่วมกับสถาบันสัตวศาสตร์แห่งเสฉวน และมหาวิทยาลัยเกษตรเสฉวน ที่มีการใช้เทคโนโลยีทำฟาร์ม การควบคุมโรคระบาด และการฆ่าสัตว์ที่ได้มาตรฐาน โดยให้เกษตรกรรายย่อยไปทำงานที่ฟาร์มเหล่านี้ ตามแผนในปี 2025 จะทำให้มีรายได้จากการทำฟาร์มละมั่งมากกว่า 3,000 ล้านหยวน หรือ 15,000 ล้านบาท และเกษตรกรมีรายได้ต่อปีอยู่ที่ 80,000 หยวน หรือ 400,000 บาท